สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดัมมี่เช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะมา ผ่า ตานะครับ เจ้าต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา ตอนมีต้นเดียวนะครับ มันจะมี ต้นเดียวหลักๆนะครับ นี่ก็คือต้นใหญ่นะครับ นี่ผมก็จะผ่าต้นนี้แหละครับ แล้วก็เอาลูกๆนะครับไว้เอาพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้เอาหมดทั้งตอนะครับ ผมเอาแค่ส่วนบนนะครับ ตอเขาก็ จะเหลือไว้ให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเอาหมดเดี๋ยวมันจะโทรมนะครับ ก็เลยจะเอาแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ว่าผมจะเอาส่วนไหนนะครับ จะตัดส่วนไหนนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ อาจจะ มีบางๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหน่อเขาเยอะนะครับ ผมก็เลยต้อง จะปรับกล้องนิดนึงนะครับ ผมจะตัดเอาส่วน นี้นะครับ แล้วก็เอาไปผ่านะครับ ยอดก็เอาไปอบ เดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการตัดก็ผมใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ที่คมๆ แล้วก็มีเช็ดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ เพื่อจะ ให้ความสะอาดแก่ ชิ้นตาของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ อาจจะเคืองๆนิดนึงนะครับ ผมก็จะทำการตัดแบบ เฉียงๆหน่อยนะครับ กรุบกรับกรุบกรับกันเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อยครับ หอมมากครับกลิ่นนี้ กลิ่นหอมมาก เมื่อกี้ผมตัดโดน ยอดของหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ เฉียนๆนิดนึง นี่ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ เท่าแขนผมเลยนะนี่ เทียบกับแขนนะครับ ไล่ๆกันเลย ผมจะตัดส่วนยอดนะครับ ไปอบแล้วก็เอา ต้นแบบนี้นะครับ ไปผ่านะครับ เขาจะมีตาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปผ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไปกันเลย อย่าลืมทาปูนแดงตรง โคนที่เราตัดด้วยนะครับ นี่ อย่าลืมเอาปูนแดงมาทานะครับ ถ้าใครตัดแล้ว ผมจะตัดส่วนยอดเขานะครับ เลือกเอาเฉพาะที่มันมีรากนะครับ ราก นี่ก็คือให้มันมีรากติดไปด้วยนะครับ เพื่อให้ ยอดเขาฟื้นเร็วนะครับ ก็ไม่ต้องเอาอ่อนมากนะครับ เอาช่วงที่มันมีรากแทงออกมานะครับ นี่อันนี้ก็มีรากแล้ว ผมจะตัดช่วงนี้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทาปูนแดงแล้วก็แกะพวก เศษกาบใบนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทาปูนแดงทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาผ่าส่วนนี้นะครับ หลังจากที่ผมเอาปูนแดงไปทายอดแล้วก็ทา ต้นตอนะครับ ผมก็จะ มาแกะ เศษกาบใบแบบนี้นะครับ ถ้ารากพวกนี้มันยาวนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับ ตัดออกได้เลย เพราะว่าเราจะผ่าเอาแค่ชิ้นตาชิ้นข้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็แกะพวกนี้ออกนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ แล้วก็เอาไปล้างนะครับ แกะออกหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนแกะเสร็จเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็ ผมก็ได้ทำการ แกะนะครับ แกะไอ เปลือก ที่มันหุ้ม ลำต้นนะครับ ก็คือเศษกาบใบนะครับ เศษกาบใบนะครับ แต่ก็ยังมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ทำความสะอาดได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตาอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ ข้อเขาใหญ่มากนะครับ เป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์นะครับ อันนี้ ตาก็จะใหญ่ตามนะครับ วิธีสังเกตก็คือ ตรงจุดมันจะมีจุดรากกับจุดตานะครับ จุดตาจะเป็นปุดๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรากจะเล็กนะครับ เท่าๆกันนะครับนี่ อันนี้ก็คือตาหนึ่งตานะครับ หนึ่งตา สองตานะครับ มันจะใหญ่กว่า ตารากที่แทงออกมานะครับ 2 3นะครับแบบนี้นะครับนี่ มันจะใหญ่นะครับเป็นปุดๆแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะมีเหมือนอะไรมันจะแทงออกมาขาวๆนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับวิธีสังเกต แบบนี้เลยนะครับเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ เป็นวงแบบนี้ ถ้ารากมันก็จะเท่ากันหมดแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือ ตาหน่อตายอดนะครับตาหน่อนะครับ แบบนี้ผมก็จะผ่านะครับวิธีการผ่าก็คือผ่าเอา ส่วนตาที่มันติดกับ เนื้อไปด้วยนะครับ ชิ้นของไอ้ ลำต้นนี่ครับไปด้วยนะครับ แล้วก็ระวังอีกฝั่งนะครับเราต้องดูนะครับ ดูว่ามีดเราจะโดนอีกฝั่งไหมนะครับเราก็ต้อง วัด กะเอานะครับ นี่มันแบบนี้นะครับ อันนี้ตาอยู่ฝั่งนี้เนาะที่จริงมันจะมีตาอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ผมน่าจะตัดโดนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันอยู่ใน ตอนู่นแหละครับ ผมก็จะตัดประมาณนี้ตามรอยนี้เลยนะครับนี่ ตามรอยนี้เลย ผมก็จะผ่าประมาณนี้ มันก็จะแข็งๆนิดนึงเพราะว่า มันเป็นต้นที่อายุเยอะนะครับหลายปีแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ1ชิ้นตานะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับแต่ผมเห็น บางคนนะครับเขาจะผ่าแบบเฉียงๆนะครับ ผ่าเล็กๆเลยนะครับแต่ผมกลัวมัน ไม่ติดนะครับผมก็เลยทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะผ่าทีเดียวให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะทาปูนแดงนะครับ อันนี้นี่ อีกอันนึงก็ แบบนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ก็เราสังเกตฝั่งนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ ไม่มีนะครับฝั่งนี้ไม่มีมันอยู่ข้างบนนะครับ นี่แล้วก็วัดแล้วก็เฉือน แบบเฉียงๆแบบนี้เลยครับ นี่ ก็ได้นะครับ1แบบนี้นะครับ ได้2ชิ้น เวลาเราวางนะครับวางในกระถางเราก็ต้องวางให้มัน เหมือนต้นนะครับ ให้ฝั่งเดียวกันนะครับเวลาเราวางใส่กระถางนะครับ ตานี้อยู่นี่ตามันห่างมากเลยนะครับ ข้อห่างมากเลย ดูครับ ดูข้อนะครับระหว่าง ข้อแบบนี้นะครับห่างกันมากนะครับ ผมก็เลยต้องพิจารณา เยอะนิดนึง ประมาณนี้ ใหญ่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่า ข้อเขาใหญ่ แบบนี้เลยนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ อันนี้มันจะน่าจะเป็นตาที่มัน เคยแทงออกมาแล้วมันเสียไปนะครับ อันนี้ นี่ ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ผ่าเอาไว้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ข้อมันใหญ่นะครับ ก็เลยได้ แบบนี้นะครับ ได้ชิ้นที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โตเร็วนะครับ เอาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทาปูนแดงทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวผม จะมาทำการปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมวัสดุปลูกนะครับ ก็จะมีเพอร์ไลท์ มีกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวนะครับ ผมแช่น้ำไว้ประมาณ 3 วันนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะครับ จนน้ำเขาเริ่มใสนะครับ น้ำจะเป็นสีส้มนะครับ เรา แช่แรกๆนะครับ เอาให้สารเทนนินนะครับ ออก ให้หมดนะครับ ก็คือ เราต้องแช่ไว้ประมาณนี้นะครับ 3 วันนะครับผม แต่ใครจะแช่ประมาณ 1 คืนก็ได้ครับ 1 วันก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ก็สารอาจจะยังหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ ผมแช่เพื่อ ให้เขาชุ่ม แล้วก็มันจะมีเศษฝุ่นนะครับ เวลาเราใช้มันก็ จะเข้าจมูกเรานะครับ ก็แนะนำให้แช่ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทาปูนแดงนะครับ ทาปูนแดงตรงชิ้นตานะครับ ตรงแผลนะครับ ไว้ 30 นาทีนะครับ เจอกันตอนปลูกเลยนะครับ ครับ ในช่วงนี้ก็รอ ชิ้นตาที่เราทาปูนแดงนะครับ แห้งนะครับ เราก็จะมาปลูกส่วนยอดนะครับ อันนี้ผมจะรวบใบนะครับ รวบใบใช้เชือกฟางรวบใบเข้าแบบนี้นะครับ เพื่อให้ ไม่ให้มันแบบ กีดขวางถุงนะครับ เพื่อให้ใบเขาไม่โดนถุงนะครับ อันนี้นะครับ ที่ผมแกะอันนั้นออกนะครับ มันจะมีตาเหลือเยอะเลยนะครับ ตาเหลือเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกแล้วก็เอาไปอบนะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่ายกยอดนะครับ ที่จริงนะครับ ก็คือเอาแค่ส่วนยอดนะครับ ถ้าจะยกยอดนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมาผ่าชิ้นตาก็คือผ่าส่วนต้นลำต้นที่มีตาเยอะๆนะครับ ผมใช้แค่กาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวสับ ที่แช่น้ำแล้วก็ ใส่ปุ๋ยออนโมโคลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ไหมนะครับ กระถางมันเล็กนะครับ เวลาเรา อบเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ลองใส่ๆแล้วก็จะลอง ยัดดูนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อ ล่อรากเขาก่อนนะครับ ไม่ให้ ยอดโทรม ไม่ให้เขา ทิ้งใบจนเหลือแต่ใบเล็กๆนะครับ ถามว่าไม่อบมันจะตายจะเป็นอะไรไหมนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้ามันไม่ติดพวกเชื้อราแบคทีเรียต่างๆนะครับ ตรงแผลนะครับ มันจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เป็นไม้เขียวค่อนข้างจะ ทน นะครับ ถ้าเป็นพวกด่างๆเนี่ยโอ้โห นิดๆหน่อยๆนี่ก็เน่าก็เปื่อยเร็วมากนะครับ ผมจะกดข้างๆเอานะครับ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ให้มันโดนถุงเลย มันก็ต้องเป็นถุงใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ผมมีค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้พอ โตนะครับ พอโต แบบสมบูรณ์จังหน่อยแล้วก็ เป็นแม่พันธุ์ได้ เหมือนเดิมนะครับ เป็นแม่พันธุ์ได้เหมือนเดิม นี่ก็อบ รอรากสักหน่อยสัก15วันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปอบกันเลยนะครับ ผมจะรดน้ำอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ น้ำก็เอาแถวนี้แหละ แค่นี้พอนะครับ นิดๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันชุ่มอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของการแช่กาบมะพร้าวก็คือมันจะทำให้มีความชื้นนะครับ กาบมะพร้าวจะดูดความชื้นไว้นะครับ แล้วก็ไล่พวกสาร ทำให้ใบเหลืองนะครับ เทนนินนะครับ โอเค เดี๋ยวไปอบกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เอายอดส่วนยอดนะครับ ใส่ถุงอบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นถุงเก่านะครับ ถุงที่ผมอบพวกเสน่ห์จันทร์นะครับ มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วแหละ ก็มันยังใช้ได้อยู่นะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับ ก็อาจจะมีโดนถุงนะครับ ใบโดนถุงนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมก็อบของจันนาคนะครับ อาจจะไม่ได้ขยาย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือแยกหน่อเฉยๆนะครับ แยกหน่อ ก็คือมันจะเหมือนหน่อที่มันอยู่ ใต้ต้นแม่ของโกเมนนั่นแหละครับ ก็อาจจะไม่โตเท่านะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ชิ้นตาน่าจะแห้งแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาไป เป่าพัดลมนะครับ นี่ ผมเอาพัดลมตัวเล็กๆนะครับ เป่าไว้ เดี๋ยวผมจะ มาปลูกให้พี่ๆได้ชมกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะมี กาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวสับเล็ก นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็เป็นกระถาง4นิ้ว แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้านะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับ เอากาบมะพร้าวสับนะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็โรยปุ๋ยนะครับ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวโรยไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้เป็น เพอร์ไลท์นะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้เพอร์ไลท์ก็ได้นะครับพี่ ไม่ต้องใช้เพอร์ไลท์ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ดูทิศทางนะครับ ว่าด้านบนกับด้านล่างมันอยู่ส่วนไหนนะครับ แล้วก็ วางลงไปนะครับ วางลงไปเลยนะครับนี้ แล้วก็ใช้เพอร์ไลท์นะครับ โรยรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมทำตามแบบของผมเฉยๆนะครับพี่ๆ อาจจะไม่ได้ทำตามผมก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตา เดี๋ยวผมจะ ปลูกแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เร็วๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการอบนะครับ ก็คืออบใส่ถุงอบเหมือน ปกตินะครับ เหมือนยอดของเขานะครับ แล้วก็จะรดน้ำนะครับ จะรดน้ำไม่ได้รดใส่กระถางโดยตรงนะครับ จะเทใส่ในถุงอบนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มัดปากถุงแล้วก็แขวนไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีนี้ ครับผมก็ได้ทำการอบเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ใช้แบบแขวนนะครับ ก็คือเอาแบบแนวนอนนะครับ ท้องถุงนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้จำนวนด้วยนะครับ ได้จำนวนกระถางเยอะด้วยนะครับ ก็คือครั้งเดียวจบเลยนะครับวันนี้ ก็คือเขาแทงก็เขาน่าจะแทงทีละน้อยๆนะครับ เขาจะไม่แทง ขึ้นมาทีเดียวแบบยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้ก็มาผ่า ตานะครับ ผ่าตาหน่อนะครับ ของเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ก็คือเราจะทดลองไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ก็เคย ผ่านนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ ติดนะครับ ติดอยู่นะครับ แล้วก็ คือตอนนั้นนะครับ ก็คือยังไม่มีแบบโรงเรือนนะครับ ก็คือไก่นะครับ ไก่เขี่ยนะครับ หายหมดเลยนะครับ ที่ผมผ่าไว้แล้วก็เอาออกจากถุงอบนะครับ ก็คือเป็นถาดแบบนี้นะครับ เป็นถาดแบบนี้นะครับ ตอนผมทำ เขาก็คือหายไปหมดเลยนะครับ โดนไก่เขี่ยนะครับ ตอนแรกๆ อันนี้ก็เราติดตามผลไปด้วยกันนะครับ พี่ๆ วันนี้ก็วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับ ดูว่าเขาจะเริ่มแทงออกเป็นต้นเล็กๆนะครับ เป็นหน่อเล็กๆ จนถึงวันไหนนะครับ วันไหนจะแทงขึ้นมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถติชมได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับใต้คลิปเลยนะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ แนะนำได้นะครับพี่ๆอันนี้ก็ผมก็ จะผ่าอันนี้ทดลองทุกครั้งนะครับ ถ้ามันติดได้ผลผมก็จะ ผ่าเสน่ห์จันทร์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจันทร์นาคจันทร์ดำจันทร์ แดงโกมไม่ใช่โกเมนสิอะไรนะที่ด่างๆนะครับบุษราคัมถ้าผมทำสูตรนี้วิธีนี้ติดนะครับผมก็จะทำแบบนี้ นะครับ ก็หลักๆก็คือความสะอาดนะครับถ้าเป็นงานผ่าตาผ่าแบบนี้นะครับ ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับแล้วก็ มีการป้องกันเชื้อรานะครับ ทาปูนแดงนะครับฉีดแอลกอฮอล์ที่มีดนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนถึง จบคลิปนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนาขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ